ศึกวันลุมพินีนะครับ3ยกเราก็มีข้อมูลให้เล่นอย่างเช่นเคยนะจ๊ะนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามเพจสับศอกมวยไทยช่อง YouTube ช่อง TikTok สับศอกมวยไทยด้วยครับอัปเดตข่าวสารมวยไทยอยู่ที่นั่นใครอยากเป็นครอบครัวเดียวกันกดไปสอบถามที่แอดมินได้เลยนะครับบอกว่าอยากเข้ากลุ่มสับศอกมวยไทย VIP นะครับข้อมูลมวยทุกวันนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับข้อมูลมาจากผมทั้งหมดนะครับอยู่ตรงนั้นเลยนะครับอัปเดตทุกวันเลยนะครับวันนี้ครับศึกวันลุมพินีนะครับมวยมัน3ยกนะครับ12คู่คัดมาให้เล่นเน้นๆ4ตัวเน้นๆนะครับปิดท้ายด้วยมวยเดี่ยวอย่างเช่นเคยมวยรักมวยชอบศึกวันลุมพินีตัวที่1ครับผมชอบไปที่เพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ๊ดคนรักปทุมนะครับ3ยกทรง3ยกนี่เพชรเอกนี่อาวุธคมหนักแรงนะครับต่อยโดนเป็นหลับแน่นอนอาวุธหนักด้วยเด็กคนนี้น่าติดตามมากๆนะครับฟอร์มสดมากๆช่วงนี้เพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ๊ดคนรักปทุมนะครับมวยรักมวยชอบตัวที่2ครับผมชอบไปที่โชคดีแม็กจันดีครับเตี้ยลำมะขามข้อเดียวออกอาวุธคมหนักแรงกว่านะครับวันนี้นะครับจ้องเป้าเน้นๆสายตาคมคมกว่านะครับอาวุธคมหนักแรงกว่าเข้าไปเลยครับโชคดีแม็กจันดีมวยรักมวยชอบตัวที่3นะครับผมชอบไปที่ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับฝีมือสมอง IQ มวย การออกอาวุธเนี่ยโอ้โหเลือกออกคมปิดไม่ต้องกลัวเข้าไปเลยครับไม่มีเสียหายแน่นอนนะครับมวยรักมวยชอบตัวที่4ครับผมชอบไปที่เพชรลำพูนหมวดดับลำปางนะครับทรงวัน3ยกเพชรลำพูนไม่น่าจะแพ้ใคร ต่อยทรงนี้เข้าทางเพชรลำพูนแน่นอนนะครับมวยเดียวศึกวันลุมพินีตัวเดียวเน้นๆผมชอบไปที่ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลหวานเจี๊ยบเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ